อาเซียนสงสัย ทำไมเวียดนามชอบอวดตึกสูง แต่ถนนยังไม่ดีเท่าประเทศไทย กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เมื่อชาวอาเซียนสงสัยว่า เวียดนามมีโครงสร้างพื้นฐานอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตึกสูงๆหรือไม่ เพราะในเพจต่างๆ เห็นชาวเวียดนามจำนวนมากชอบอวดตึกสูงภายในประเทศของพวกเขา ซึ่งตามเพจใน Facebook หรือ YouTube ต่างก็สังเกตดูว่าชาติอื่นๆที่มาลงไม่ว่าจะเป็นไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เขมร และลาว ส่วนมากพวกเขาจะลงพวกการสร้างถนน สนามบิน ท่าเรือ ทางด่วน หรือรถไฟแบบต่างๆ และมีการสร้างตึกบ้างประปราย แต่กับประเทศเวียดนามจะลงพวกตึกเป็นส่วนมาก ทำให้ชาวอาเซียนสงสัยว่า เวียดนามมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานบ้างหรือไม่ โดยประเทศเวียดนามนะครับ มีเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะนครโฮจิมินห์ซิตี้ ซึ่งถือว่าเป็นขุมพลังของเวียดนาม โดยในปี 2020 ที่ทุกประเทศต่างมี GDP ที่ติดลบ เพราะวิกฤตโควิด-19 แต่ GDP ของเวียดนามถูกคาดการณ์ว่าจะเติบโตเกือบ 2% และจะเติบโตต่อเนื่องไปถึง 7% ในปี 2021 โดยศูนย์กลางที่เป็นขุมพลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเวียดนาม ไม่ใช่เมืองหลวงอย่างกรุงฮานอย แต่เป็นเมืองใหญ่ที่อยู่ทางตอนใต้ คือนครโฮจิมินห์หรือโฮจิมินห์ซิตี้ โดยนครโฮจิมินห์ซิตี้นะครับมีประชากร 8.4 ล้านคน เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนาม และครอง GDP เกือบ 1 ใน 4 ของประเทศ เศรษฐกิจของเมืองนี้ถูกคาดว่าจะเติบโตถึงปีละ 8% อย่างต่อเนื่องในอีก 5 ปีข้างหน้า ซึ่งถือว่าเติบโตเป็นอันดับ 2 ของทวีปเอเชีย และตึกจำนวนมากก็กระจุกตัวอยู่ภายในเมืองนี้ รวมถึงรูปตึกต่างๆ ที่ชาวเวียดนามนำมาอวด ก็เป็นรูปตึกจากเมืองนี้ โดยเรื่องนี้นะครับทำให้ชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า เขาอวดตึกเพราะเขาเพิ่งมี แต่ถ้าถามเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ก็เห็นทางการเขาพยายามพัฒนาไปตามศักยภาพของประเทศ จะมีเช่นทางหลวงเหนือใต้ สาย QL1A ก็เร่งขยาย 2 เลน ส่วนใหญ่เป็นคู่ขนานตลอดทาง เพื่อให้การเดินทางระหว่างฮานอย โฮจิมินห์คล่องตัวขึ้น ถ้าให้เปรียบเทียบบ้านเมืองของเวียดนามกับเมืองไทย เมื่อคราว GDP ต่อหัวเท่ากัน ผมว่าวันนี้เวียดนามก็พัฒนาเมืองได้อย่างเหมาะสมกับฐานะประเทศของพวกเขาแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เวียดนามมีพื้นที่น้อย แต่คนเยอะมากกว่าเพื่อน ความหนาแน่นต่อตารางเมตรมันจะสูง จะพัฒนาในแนวราบที่ดินมันแพง เลยต้องสร้างตึกสูงแทน ก็เหมือนฮ่องกงหรือสิงคโปร์ พื้นที่มันน้อย เลยต้องสร้างตึกสร้างคอนโดให้คนอยู่อาศัย เคยอ่านสถิติเมืองของเวียดนามที่มีประชากรเกินล้าน มีเป็นสิบๆ เมือง ส่วนเมืองไทยมีไม่กี่จังหวัด พื้นที่เยอะ คนน้อย คนเลยกระจายกันอยู่ทั่วประเทศไทย เลยเน้นการสร้างทาง เลยต้องสร้างถนน สนามบิน รถไฟฟ้าแทน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ภูมิภาคนี้มีแต่ไทยกับมาเลเซียเท่านั้น ที่มีตึกสูงๆ และถนนดีๆ ไปพร้อมกัน ตลอดจนสาธารณูปโภคด้านอื่นๆ ด้วย ไม่นับรวมสิงคโปร์ ประเทศอื่นเน้นสร้างแต่ตึกสูง เพราะพวกเขาคิดว่าตึกสูงคือเครื่องวัดความเจริญ ที่สร้างได้ง่ายกว่ารถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน หรือถนนดีๆ ทั่วประเทศ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าคนเคยไปเวียดนามแบบจริงจัง คือเที่ยวแบบเมืองย่อย ตามชาวบ้านจะเห็นว่ายังห่างไกลจากไทยมาก โครงสร้างรถไฟฟ้าโฆษณามา 10 ปี ตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จ แต่ทรุดโทรมแล้ว แต่ถ้าเราอ่านตามข่าวจะหาเรื่องแย่ได้น้อย เพราะบ้านเขาเป็นรัฐบาลเบ็ดเสร็จ งานโฆษณาชวนเชื่อจึงเป็นเรื่องใหญ่ หลายคนคงไม่ทราบว่าที่ดินทุกตารางนิ้วเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐบาล ไม่มีโฉนดอะไรทั้งสิ้น การยกให้ต่างชาติใช้ประโยชน์ที่ดินที่หนึ่งจึงเป็นเรื่องง่าย ยังไม่นับเรื่องใต้โต๊ะอีกมากมาย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตามแผนก่อสร้างก็มีเยอะแยะ ถนน ท่าเรือ รถไฟฟ้า สนามบิน แต่จะให้เท่ากับประเทศไทยก็คงจะอีกนาน ระบบพื้นฐานของเมืองไทยไม่ได้หยุดการก่อสร้างหรือหยุดปรับปรุง เรามีการเริ่มใหม่ทั้งมีการปรับปรุงของเดิมที่มีอยู่แล้วตลอดเวลา ถามว่าเวียดนามพัฒนาเร็วไหม ตอบเลยว่าเร็วมากสำหรับเวลา 20 กว่าปี ก่อนปี 2538 เวียดนามแทบจะไม่ได้พัฒนาอะไรเลย ถนนสี่เลนนอกเมืองยังไม่มี สะพานรถข้ามตามสี่แยกยังไม่เกิด ไฟฟ้าดับทุกวัน ตอนนั้นตึกสูงเกินกว่า 20 ชั้น ไม่มีถึง 10 ตึก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า บ้านเขาแออัด คนเยอะกว่าประเทศไทย แต่ที่ดินน้อยกว่า 1 เท่าตัว เลยต้องสร้างตึก ส่วนประเทศไทยใหญ่กว่า 1 เท่าตัว แถมคนน้อยกว่า ในพื้นที่ที่ใหญ่กว่า ตัวตึกจึงไม่จำเป็นเท่าไหร่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คล้ายๆเมืองไทยในช่วงแรก ในการพัฒนาประเทศ กว่าจะเก็บภาษีมาสร้างถนนสักเส้นได้ ต้องใช้เวลา บางทีต้องเป็นเงินกู้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตึกสูงคนที่ได้รับประโยชน์คือผู้อาศัย ขนส่งมวลชนคนที่ได้รับประโยชน์คือทุกคน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โครงสร้างพื้นฐานที่ขาดก็ยังขาดอยู่เช่น รถไฟในตัวเมือง แต่ที่เกินพอดีก็คือท่าเรือน้ำลึก แข่งกันสร้างในหลายเมือง แต่ไม่มีเรือที่เพียงพอทำให้ขาดทุน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รถไฟฟ้าเวียดนามสร้างมา 12 ปี ยังเปิดใช้งานยังไม่ได้เลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตึกสูงของเอกชน โครงสร้างพื้นฐานเป็นของรัฐบาล ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เรื่องหนึ่งคือเวียดนามเพิ่งเปิดประเทศเมื่อปี 2549 พวกเขามาถึงขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา อย่าไปดูถูกพวกเขาเด็ดขาด ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า ตอนนี้คนอวยเวียดนามจะยกย่องเรื่องการลงทุนอุตสาหกรรมขั้นต้นในการใช้แรงงานมาก โดยบอกว่าเวียดนามมีการลงทุนมากที่สุดในอาเซียน เนื่องจากเวียดนามมีค่าแรงที่ถูก และเวียดนามได้เปรียบเรื่องสิทธิพิเศษทางภาษี และเวียดนามมีตลาดการบริโภคในประเทศที่สูง อุตสาหกรรมเหล่านี้หากผลิตในไทยจะเสียเปรียบเรื่องต้นทุน ตอนนี้ไทยถูกยกเลิกสิทธิพิเศษจึงต้องเสียภาษีที่สูงมาก และการบริโภคภายในประเทศเพิ่มน้อย เพราะในประเทศมีคนสูงอายุจำนวนมาก แต่อุตสาหกรรมที่ลงทุนในเวียดนามส่วนใหญ่เป็นการรับจ้างผลิต กำไรจึงเป็นของต่างชาติ เวียดนามได้เฉพาะค่าแรงและภาษีเล็กน้อย ถ้าค่าแรงสูงขึ้นนักลงทุนก็จะย้ายฐานการผลิตไปผลิตยังประเทศอื่น เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับประเทศไทย นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ก็บอกว่าเวียดนามมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังพัฒนาได้ไม่เท่าประเทศไทย แต่การที่เวียดนามมาถึงตรงนี้ได้ก็ไม่ธรรมดา และอย่าไปประมาทเวียดนามเป็นอันขาด และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ